สวัสดีครับ มาพบกับพี่นัทนะครับ กับเกม เซเว่น Knights นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการอัปเกรด อัศวินธาตุนะครับ ซึ่งในการอัปเกรดนี้เราจะต้องทำให้ อัศวินธาตุของเราเป็นเลเวล สามสิบ นะครับ ห้า นะครับ แล้วก็ใช้อัศวินธาตุ ที่มีระดับเดียวกันนะครับ เอามาอัพนะครับ อัปเกรดนะครับ ผมลองยกตัวอย่างดูสมมุติว่าใช้ธาตุแสงนะครับ อันนี้ผมอัพ อัปเกรดจนเป็น สามสิบบวกห้าแล้วนะครับ ผมจะมาเข้าตรงวิวัฒนาการนะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับ วิวัฒนาการว่า นี่จะมีตัวระดับเดียวกันนะครับ ถ้าเราอยากได้ธาตุธาตุมืดหรือว่าธาตุไฟเราก็ใช้อัศวินธาตุอย่างเดียวกันนะครับ อัปเกรดนะครับ ผมจะลอง อัปเกรดดูนะครับ อันนี้สำหรับคนที่เข้าเพิ่งจะเล่นใหม่นะครับและยังไม่รู้วิธีการอัปเกรด แล้วก็มีอัศวินธาตุอยู่ เยอะแยะนะครับ แต่ไม่ใช่ระดับ ตัวเดียวกับ ตัวละครของเรานะครับ ผมก็จะวิวัฒนาการนะครับ ที่สามดาวนะครับ เราก็จะได้ อัศวินธาตุแสง สีดาวตัวใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นวิธีง่ายๆในการ การหาอัศวินธาตุสำหรับบางคนที่จะใช้อัปเกรดตัว Seven Knights หรือว่าตัวละครของเรานะครับ คลิปนี้ก็มีแค่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกด สับตะไคร้ กันไปนานๆนะครับ